สวัสดีครับ สหภาพโทรทัศน์สมมุติและการบันทึกเทป ขอพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การรายงานสถานการณ์ไทยกัมพูชากับข่าวเฉพาะกิจ ประจำคืนวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ อยู่กับผมสุทธิ เสราวุธครับ และ
ผมรัชตะเกตรามครับ
ครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยประกาศสำนักพระราชวังฉบับที่ 6 ครับ แถลงการณ์สำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวร ฉบับที่ 6 ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย มาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 และแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าทรงมีพระอาการแทรกซ้อนด้วยการติดเชื้อที่รุนแรงในพระกระแสโลหิตในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่าพระอาการติดเชื้อโดยรวมดีขึ้น ความดันพระโลหิตคงที่หลังจากได้หยุดถวายพระโอสถกระตุ้นความดันพระโลหิต คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพื่อควบคุมการติดเชื้อ และยังต้องถวายเครื่องช่วยการทำงานของพระปัปผาสะหรือปอด และภาวกะหรือไตอย่างต่อเนื่อง คณะแพทย์ยังต้องเฝ้าติดตามพระอาการและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้หากพบว่าพระอาการโดยรวมมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ จะมีแถลงการในลำดับถัดไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวรายงานสถานการณ์ครับ
ครับผม ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ขอแถลงการตามสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา โดยมีรายละเอียดดังนี้ สถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายกัมพูชา โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ซำแตช่องตาเท่า 6 ครั้ง และพื้นที่สัตตโสมภูผี โดรนรวน1ครั้ง ปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดการกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ <coughs> การดูแลผู้อพยพ อำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน 5 ศูนย์ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี 1 ศูนย์ 78 คน และในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ 4 ศูนย์ 488 คน ปัจจุบันมียอด 566 คน เนื่องจากมีความวิตกกังวล ทั้งนี้ ทางฝ่ายปกครองได้จัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าดูแลพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานจิตอาสา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายอำเภอกันทรลักษ์ เยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์และติดตามการซ่อมแซมบ้าน พร้อมทั้งให้กำลังใจช่างจิตอาสาสร้างบ้านและทีมช่างจิตอาสา นักศึกษาอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ ผู้นำชุมชนประชาชนจิตอาสา และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่กำลังระดมกำลังทำงานในการช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชน ผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ และศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยงานในพื้นที่จิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทาน เยี่ยมให้กำลังใจประชาชนผู้อพยพชายแดนไทยกัมพูชา และติดตามเร่งด่วน การซ่อมแซม บ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ณ อำเภอเดชอุดมและอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี กองทัพภาคที่ 2 ขอให้ประชาชนรับข้อมูลข่าวสารด้วยวิจารณญาณ และติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการจากหน่วยที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งสามารถตรวจสอบและยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง มาดูข่าวต่อไปกันเลยนะครับ
ครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ลงนามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 275/2563 2568 เรื่อง จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยที่เป็นการสมควรจัดตั้ง ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นเพื่อบูรณาการการปฏิบัติของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาให้มีความเป็นเอกภาพ โดยมุ่งหมายที่จะแก้ไขความตึงเครียดและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนกับประเทศกัมพูชาอย่างมิตรประเทศ ที่ฝ่ายสันติจะพึงปฏิบัติต่อกัน บนหลักการทวิภาคีและด้วยสันติวิธีเคารพซึ่งกันและกันในเอกราชอธิปไตยความเสมอภาค และบูรณภาพแห่งดินแดน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นต่อสาธารณชน อาศัย อำนาจตามความในมาตรา 11 วงเล็บ 6 และวงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 นายกรัฐมนตรีจึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ให้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเรียกโดยย่อว่าสบทก.ประกอบด้วย 1. รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้อำนวยการศูนย์ 2. เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ รองผู้อำนวยการศูนย์ 3. ปลัดกระทรวงการต่างประเทศรองผู้อำนวยการศูนย์ 4. ปลัดกระทรวงมหาดไทยรองผู้อำนวยการศูนย์ 5. ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นกรรมการ 6. ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นกรรมการ 7. ปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นกรรมการ 8. ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นกรรมการ 9. เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นกรรมการ 10. เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นกรรมการ 11. ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเป็นกรรมการ 12. ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นกรรมการ 13. ผู้บัญชาการทหารบกเป็นกรรมการ 14. ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นกรรมการ 15. ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นกรรมการ 16. ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการ 17. อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นกรรมการ 18. อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเป็นกรรมการ 19 อธิบดีกรมสารนิเทศเป็นกรรมการ 20 อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเป็นกรรมการ 21 โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการ 22 พลเรือตรีสุรสันต์ คงสิริ รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นกรรมการ 23 นายวรณัฐ คงเมือง รองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นกรรมการ 24 ผู้แทนหน่วยงานของรัฐหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พิจารณาเป็นกรรมการ 25 ผู้ช่วยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ 26 เจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ 27 ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการครับ โดยให้สบทก.มีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ 1. ติดตามตรวจสอบวิเคราะห์กลั่นกรองและประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด 2. ให้ความเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการที่จำเป็นเพื่อเป็นประโยชน์ในการบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีแล้วแต่กรณี เพื่อพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป 3. บูรณาการการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ให้มีความเป็นเอกภาพและเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาต่อสาธารณชน 4. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะทำงานหรือมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ได้ตามความจำเป็นและเหมาะสม 5. รายงานผลการปฏิบัติงานและการบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีแล้วแต่กรณีเพื่อทราบเป็นระยะ 6. ดำเนินการอื่นใดตามที่นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมายในการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามวรรคหนึ่ง ให้คำนึงถึงความมุ่งหมายที่จะแก้ไขความตึงเครียด และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ให้กลับ สู่สภาวะปกติอย่างเช่นมิตรประเทศที่ฝ่ายสันติจะพึงปฏิบัติต่อกัน บนหลักการทวิภาคีอย่างเท่าเทียม และด้วยสันติวิธีเคารพซึ่งกันและกันในเอกราชอธิปไตยความเสมอภาคบูรณภาพแห่งดินแดน และเอกลักษณ์ของทั้งสองประเทศ และโดยปราศจากการแทรกแซงของประเทศที่3หรือองค์กรระหว่างประเทศทั้งปวง ทั้งนี้ ให้ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจมาชี้แจงข้อเท็จจริงส่งเอกสารหลักฐานหรือดำเนินการตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำหนด เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของสบทก.ตามคำสั่งนี้ ให้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติรับผิดชอบงานธุรการและวิชาการ ของสบทก.ครับ ให้การจัดโครงสร้างการติดต่อสื่อสารการรายงานและการติดตามประเมินผลของสบทก.เป็นไปตามที่ผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยกำหนด การเบิกจ่ายเบี้ยประชุมหรือค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ หรือคณะทำงานที่แต่งตั้งตามคำสั่งนี้ ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาเบี้ยประชุมคณะ ขอไปครับ พระราชกฤษฎีกาเบี้ยประชุมกรรมการพุทธศักราช 2547 หรือ ตามระเบียบของทางราชการแล้วแต่กรณี โดยให้เบิกจ่ายจากงบประมาณของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ และเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติให้ผู้อำนวยการศูนย์รายงานต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อทราบและมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวเฉพาะกิจประจำคืนนี้นะครับสหภาพโทรทัศน์สมุทรและการบันทึกเทปขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ